กฎหมายไทยมันอ่อน คุ้มครองผู้บริโภคน้อยเกินไป มีเงิน 800 บาทก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้ แต่จะเถื่อนไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า 800 บาทนี้ค่าจดอย.ก็ไม่ได้แล้ว ถ้าพูดถึงแนวทางในการเป็นแบรนด์ Zara Pearl เนี่ยมันก็มีความแตกต่างหลายอย่างเลย ใครๆก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้นะคะมีเงิน 800 บาทก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้ แต่จะเถื่อนไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า 800 บาทนี้ค่าจดอย.ก็ไม่ได้แล้ว เราสั่งผลิตสินค้าในราคา 50 บาท เราก็ต้องได้ของที่คุณภาพต่ำกว่า 50 อยู่แล้ว แต่ถ้าเราสั่งผลิตสินค้า ดีๆ มันราคา 50 บาท มันไม่มีทางที่ใครเขาจะผลิตให้ได้ นั้นการทำแบรนด์อ่ะทำใครๆก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้ แต่จะเป็นได้ดีไหมอ่ะมันอีกเรื่องหนึ่งความเชื่อใจของผู้บริโภคในปัจจุบันเนี้ยผู้บริโภคอ่ะซื้อสินค้าเนี่ย ดูความเชื่อใจของเจ้าของแบรนด์เป็นหลักอย่างแรก อย่างที่สองก็คือดูโฆษณาเป็นหลัก แต่การที่เราจะโฆษณาสินค้ายังไงให้ผู้บริโภคเชื่อเนี่ย โดยส่วนใหญ่เจ้าของแบรนด์จะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดี เจ้าของแบรนด์ต้องดู มีความรู้มีภาพลักษณ์ที่ดี เป็นมีเครดิตที่ดี ก็เหมาะกับการเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ดีได้กับสินค้าที่มีคุณภาพ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเยอะเลย เป็นเจ้าของแบรนด์ แต่ไม่ได้เน้นขายสินค้า เน้นอวดแบบ เรียกอะไรโชว์ความร่ำรวย ความฟุ้งเฟ้ออะไรประมาณเนี้ย เน้นรวยไปทุกอย่าง แล้วก็เน้นกิจกรรมที่ทำเกี่ยวกับตัวเอง มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการขายฝัน หรือดูว่าตัวเองประสบความสำเร็จแบบไหนไอ้การที่เราอวดการประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นแรงบันดาลใจ แต่ว่าเราเอา ความสำเร็จนั้นอะ เอามาเพื่อหลอกคนแบบเนี้ยมัน
เหมือนการเอามาผูกติดกับธุรกิจอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ไม่ สินค้าที่ขายในห้าง ที่มีอย.แล้วก็เป็นเครื่องสำอางปกติทำไมเขาไม่เห็นจะต้องมีเจ้าของแบรนด์มาโชว์รวยทั้งที่เขาก็รวยมากนะ
อืม
รวยกว่าคนที่อยู่ในออนไลน์เยอะเลย
ใช่
CEO ก็เป็นใครหุ้นส่วนก็เป็นใคร รู้เลยว่าผลิตจากบริษัทไหน แต่ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร เพราะเขาไม่ได้ออกสื่อโซเชียลเขาขายคุณภาพของสินค้าเป็นหลัก แต่ในขณะที่ออนไลน์เนี่ย การทำออนไลน์เนี่ยมันจะแตกต่าง จากการขายสินค้าทั่วไป คือมันจะขายแบบตรงขายแบบลูกโซ่ ในไทยนี่คือเยอะมากประเทศไทยมันเป็นประเทศที่เขาเรียกว่ามันมีกฎหมายควบคุมแหละในเรื่องของการโฆษณา เรื่องของการลงขายแต่ ค่าปรับมันน้อย คุณขายหลอกคนเนี่ย คุณหลอกเงินได้เป็นสิบสิบล้าน แต่เวลาคุณโดนค่าปรับอย.คุณโดนไปแค่เท่าไหร่เอง 30,000 40,000 50,000 60,000มันก็เราก็ยินยอมที่จะหลอกคนดีกว่า ถูกไหมค่าปรับมันน้อย ติดคุกก็ไม่ได้ติดคุกจริง มีโทษจำคุกนะ แต่ว่าก็ไม่มีใครติด มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่า กฎหมายไทยมันอ่อน คุ้มครองผู้บริโภคน้อยเกินไปประมาณนั้น มันก็เลยมีสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานเยอะ แล้วก็โฆษณาเกินจริงเยอะมาก